สวัสดีเพื่อนที่รักบิตคอยน์และเอาคอยทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วในช่อง B Forrest วันนี้ผมก็จะมาคุยว่าชิบะอินุเขากำลังขึ้นอยู่นะครับ แล้วเขาจะขึ้นไปที่ราคาเท่าไหร่นะ เพื่อนๆคงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าเขาจะขึ้นไปราคาที่เท่าไหร่ แรกที่ผมจะวัดก็คือฟิโบนะครับ จะวัด 3 กับ 4 เป้าที่ผมคิดไว้เลยนะครับคือ 0.04 ตัวแล้วก็ 5014 หรือไม่ถ้าเขาขึ้น ไปจริงๆเลยนะครับ ขึ้นบ้าพลังไปเลยนะครับ เป้าของเขาคือ 0.04 ตัว 7418 นะครับ นี่คือเว็บ 3 ของเขาเลยนะครับ ถ้าเขาทำได้จริงๆว่า Amazing มากเลย แต่ว่าผมว่าเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ที่เขาจะขึ้นไป ทำไฮใหม่ แล้วก็ปรับลงมา ถ้าเรามาลองตีฟิโบกัน ถ้าเขาขึ้นไป ช่วงราคา 7,118 นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปโซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับ ถ้าเขาขึ้นมา เขาทำ3ลง4 4ก็ต้องอยู่ในช่วง ประมาณนี้นะครับ นี่คือผมแค่สันนิษฐานนะครับ ที่เขาต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณ เว็บ 4 ก็คือ 50% หรือไม่ก็ เว็บ 4 มันต้อง 50% นะครับงั้นเดี๋ยวผมวัดดูนะครับ วัดจากฐาน 2 นี่ ขึ้นไป ก็อยู่ในโซนนี้นะครับ ผมว่าเป็นไปได้สูงนะครับ ถ้าเขาทำทรงแบบนี้อีกไม่นานคงจะขึ้นไป 7,418 นะครับ คนไหนที่ ยังทนถืออยู่ หรือคนไหนที่ไม่ซื้อ ผมว่ามีโอกาสสูงนะที่เขาจะขึ้นไป ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ผมก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆซื้อขายตามผมนะครับ แต่ผมแค่ทำคลิปออกมาเพื่อให้เพื่อนๆได้วางแผน ในการซื้อในการขายนะครับ ถ้าหากคนไหนที่อยากจะขายที่ 5,000 ผมว่า ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะเป้านี้มันก็โอเคอยู่นะครับ แต่เป้ากาวๆจริงๆสำหรับผมนะครับ ถ้าเขาทำได้จริงๆนะครับ ผมว่าเนี่ย 7,418 ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นตามคำทำนายผมไหมนะครับ แต่ผมทำนายไว้ว่าประมาณ 7,418 นะครับ แต่ว่าเป้าของเขาจริงๆ ถ้าเขา bullish มากๆ ผมว่า high เดิมของเขา 5,000 ครับเพื่อน ถ้าคนไหนที่อยากจะแบ่งขายผมว่าโซนนี้ก็น่าแบ่งขายเหมือนกันนะครับ ก็ลงทุนก็พยายาม แบ่งไม้บ้างนะครับ ถ้าได้กำไรแล้วก็ออกสักนิดนึง แล้วส่วนกำไรก็รันไปต่อ ส่วนต้นทุนก็เอากลับมาเอาไว้ไปเล่นเหรียญตัวอื่น ถ้าเพื่อนๆมีต้นทุนเยอะนะครับ ส่วนคนไหนที่คิดว่าเขาอาจจะไปได้ 7,000 เหมือนที่ผมคิด ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับวันนี้ช่อง B Forrest ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านลงทุนอย่างมีสตินะครับ วางแผนทุกครั้งในการลงทุน สวัสดีครับ